ก็หลายคน ก็คงจะสงสัยนะครับว่าวันนี้ทำไมเรียนจบปริญญาเอก เรียนจบถึงด็อกเตอร์ต้องมาขายประกันชีวิตโอ้โหอยากจะบอกเลยครับว่าโครงสร้างอ่ะมันเย้ายวนใจนะฮะผลิตภัณฑ์ดีบริษัทมั่นคงนะครับแล้วก็ระบบดีอีกโอ้โหอันนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆนะครับผู้บริหารนะครับต่างบ้านนะครับว่าวันนี้ถ้าท่านต้องการมีอยู่ในใจอยู่แล้วถ้าต้องการ FWD ก็อยากจะให้คิดถึงนะครับองค์กรแห่งความสำเร็จ Powerwee หลายคนถามผมว่าวันนี้ทำไมต้องย้ายไปอยู่ที่ FWD ประกันชีวิตผมบอกเลยครับว่า FWD วันนี้คือถามว่าเป็น บริษัทที่น้องใหม่ไหมคำตอบของผมก็คือไม่นะครับถึงแม้จะมาอยู่ในประเทศไทย10ปีเนี่ยคำถามคือวันนี้เราก็ได้ซื้อกิจการในส่วนของประกันชีวิตทั้งหมดนะฮะในของบริษัท SCB นะครับก็ควบรวมกันนะครับตอนนี้ด้วยวงเงิน 92,700 ล้านนะครับก็ทำให้ FWD ประกันชีวิตเนี่ย มียอด Market Share ในหลายปีที่ผ่านมาก็คือยอดการขายในปีแรกนะครับของ FWD ก็เติบโตสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในธุรกิจประกันชีวิตอันนี้ก็เป็นบริษัทที่ต้องจับตามองนะครับก็แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือวันนี้คำถามก็คือว่าในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารปัจจัยหลักสำคัญที่สุดของการที่เราจะย้ายค่ายหรือตัดสินใจในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่าบริษัทที่เราไปนั้นจะต้องมีความมั่นคงและก็อยู่แบบยั่งยืนในอาชีพนะครับ ประเด็นหนึ่งที่ผู้บริหารหลายค่ายนะครับถามผมมาตลอดก็คือว่า ผลตอบแทนหรือโครงสร้างผลประโยชน์นั้นน่ะที่ FWD ดีไหมโอ้โหบอกได้เลยครับว่าดีมากๆนะครับดีมากๆดีจนใจหายเลยแล้วกันนะครับก็คือผู้บริหารเนี่ยก็ได้ตั้งแต่1บาทแรกนะครับ1บาทแรก นะครับก็คือ ได้ค่าบริหารอยู่ที่ 30% นะครับตั้งแต่1บาทแรกสูงสุดก็อยู่ที่ 42% นะครับโอ้โหหลายคนต้องตกใจแล้วก็ต้องตื่นเต้นมากเลยนะครับอยู่ที่นี่เน้นเรื่องการสร้างทีมนะครับสร้างองค์กรให้แข็งแรงและยิ่งใหญ่วันนี้จะมาขายเพียงแค่ตัวฉันตัวคุณไม่ได้แต่ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างทีมใหญ่ๆนะครับถ้ามาที่ FWD บอกเลยว่าท่านจะเป็นคนที่มั่งคั่งท่านจะเป็นคน ที่มีรายได้เยอะมากนะครับก็ในส่วนที่2ก็คือโบนัสรายปีนะครับบางบริษัท ก็จะมีเฉพาะในส่วนของโบนัส เขาเรียกว่าโบนัสรายปีอย่างเดียวแต่ที่ FWD ในตำแหน่งของผู้จัดการของผู้อำนวยการเนี่ยของเรามีโบนัสไตรมาสด้วยนะครับซึ่งโบนัสไตรมาสก็จะคิด 3 เดือนจ่ายครั้งนะครับซึ่ง FWD ก็จ่ายให้ทั้งตัวแทนแล้วก็ผู้จัดการด้วยนะครับส่วนโบนัสรายปีก็คือจ่าย1ครั้งแต่โบนัสไตรมาสจะไม่หักจากโบนัสรายปีที่นี่ก็คือรับโบนัสไตรมาสไปแล้วก็เอา ผลรวมก็คือคิดจาก NBC ก็คือเป็นเขาเรียกว่า New Business Credit ก็คือเป็นตัวที่คิดจากคอมมิชชั่นนี่เป็นตัวที่คิดจากคอมมิชชั่นเอามาเป็นแต้มเพื่อใช้ในการคำนวณโบนัสไตรมาสและโบนัสรายปีซึ่งท่านเหนื่อยแน่นอนนะครับเหนื่อยที่จะต้องทำงานเพิ่มแน่นอนแต่สิ่งที่ท่านเหนื่อยท่านก็จะได้ผลตอบแทนสูงเช่นกันนะครับในธุรกิจประกันชีวิตในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารของบริษัท FWD ก็จะมี โครงสร้างผลประโยชน์ที่2ตัวนี้นะครับที่โดดเด่นแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ มีโบนัสเบี้ยปีต่อนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นเลยก็คือบางบริษัทเรียกว่า career บางบริษัทเรียกว่า เป็นเงินเดือนนะฮะแต่ที่ FWD เรียกว่าโบนัสเบี้ยปีต่อ ยกตัวอย่างครับในปีนี้นะครับปีแรก1ปีผ่านไปแต่โบนัสเบี้ยปีต่อจะได้ในเดือนที่13นะครับจะไม่ได้ในเดือนแรกก็คือท่านเก็บเบี้ยมาเท่าไหร่ในปีแรกในเดือนที่13เดือนแรกเมื่อมาสัมพันธ์กันนะครับก็คือเดือน1กับเดือนที่13ท่านสามารถเก็บเบี้ยเข้ามาได้เท่าไหร่นะครับท่านก็จะได้โบนัส จากการเก็บเบี้ยปีต่ออีกนะครับซึ่งการคำนวณเบี้ยปีต่อเป็นยังไงนะครับสอบถามผมได้นะครับอยากรู้ว่าเงินเดือนเป็นยังไงถามดร.ธนัญชกิจได้ยินดีให้คำแนะนำช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมให้ท่านเป็นผู้บริหารที่อย่างแท้จริงท่านทุกท่านครับวันนี้เราหลายท่านนะครับเคยทำงานในรูปแบบที่มีเธอและฉัน ก็สามารถเป็นผู้บริหารได้แล้วแต่วันนี้ที่ FWD ประกันชีวิตในองค์กรแห่งความสำเร็จเราพัฒนาให้ท่านส่งเสริมให้ท่านช่วยเหลือให้ท่านเป็นผู้บริหารที่มี คนครบโครงสร้าง และมากกว่าโครงสร้าง นะครับท่านก็จะได้รับผลประโยชน์ตามโครงสร้างผู้บริหารครบ ทุกตัวอย่างแน่นอนวันนี้ครับอยากให้ท่าน เลือก FWD ประกันชีวิต ถ้านึกถึง FWD ประกันชีวิต ให้คิดถึง องค์กรแห่งความสำเร็จ Powerwee เรามีระบบรองรับ